มาทำหมูสับต้มยำอร่อยอร่อยกินกันนะคะ เจียวกระเทียมกันก่อนเลย เจียวกระเทียมให้หอมหอม พอเหลืองได้ที่แล้วก็เก็บไว้ก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็ต้มน้ำให้ร้อน แล้วเราก็หมูสับลงไปนะคะ ทำหมูสับให้กระจายตัวไม่ติดกันนะคะ คนๆไปเรื่อยๆ พอหมูสับสุกสักหน่อยแล้วก็ลูกชิ้นลงไป นี่คือเราจะทำน้ำซุปต้มยำให้อร่อยๆกันเลยนะคะ พอสุกได้ที่เราก็เริ่มปรุงกันเลยค่ะ ปรุงตามที่เราชอบเลยนะ ใส่น้ำปลาลงไป น้ำปลาเสร็จแล้วก็เติมน้ำตาลลงไปหน่อย น้ำตาลนี้ก็หวานตามชอบเลยนะ แล้วก็รสดีสักนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นเราก็เพิ่มถั่วลิสงบดลงไป แล้วก็พริกป่นเผ็ดตามชอบเลย ใส่มากใส่น้อยนี่คือต้มยำ เปิ้ลใส่สามช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่กระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้ ลองชิมดูนะคะว่าอร่อยไหม ถ้าได้ที่แล้วเราก็เอาหอมลงไปได้เลยจ้า เข้มข้นขึ้นมาเลย สีสันต้มยำ อร่อยมากเลยนะ อย่าลืมสุดท้ายแล้วบีบมะนาวลงไปนะคะ รสชาติจะได้ไม่เปลี่ยนไปมาก ความเปรี้ยวก็จะพอดี หมูสับต้มยำ กินเพียวๆก็อร่อยนะ หรือเราจะกินกับเส้นมาม่าเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ค่ะ อันนี้เปิ้ลลวกเส้นมาม่านะคะ ง่ายๆเลย แล้วก็เอาผักลงไปอีกสักหน่อย พอลวกเส้นได้พอดีแล้วไม่ต้องนานมากนะคะ เดี๋ยวเส้นเปื่อย เราก็ตักใส่ถ้วยแล้วก็ราดน้ำซุปต้มยำกันได้เลยจ้า เผ็ดจี๊ดจ๊าดมากเลย แซ่บซีดเลยล่ะค่ะ ลองทำกินกันดูนะคะ สูตรนี้แซ่บซีดจริงๆเลย ไม่ลองไม่รู้ อร่อยดีมีประโยชน์